เริ่มตัวดีๆต้องมีแชร์พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากให้คนก็ไม่ได้แค่นะคะนะฟ้ารักพอ No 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 no
โย It's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบเช็คเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแลมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
ถ้าป๊าต้องเสียตัว ป๊าต้องได้เป็นแฟน
ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่ ไม่ได้ดีพอแต่แบบนี้น่ารักจะตาย
ได้ข่าวว่าคะแนนมาแล้วนะคะ น้องๆยืนเต้นรอไปได้เลยค่ะ เราจะประกาศรางวัลกันแล้วนะคะ
รักจริงไม่ได้หลอกที่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย